ขันเงินไทเทเนี่ยมเผยโมเมนต์อบอุ่นได้เจอน้องกวิณท์ลูกชายศรีริต้า กรณ์เห็นแล้วชื่นใจ แฟนๆต่างพากันชื่นใจไปกับโมเมนต์อบอุ่นของขันเงินไทเทเนี่ยม ที่ได้เจอกับน้องกวิณท์ลูกชายตัวน้อยของริต้าศรีริต้าเจนเซ่นและกรณ์ณรงค์เดชภาพถ่ายและคลิปที่ขันเงินได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ อันดีระหว่างทั้งสองครอบครัวแม้ว่าริต้าและกรณ์จะเลิกรากันไปนานแล้วก็ตาม มิตรภาพที่เหนือกว่าความรัก หลังจากที่ริต้าและกรณ์ประกาศแยกทางกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ยังคงดูดี และเป็นมิตรต่อกันสมอมาทั้งสองยังคงร่วมกันดูแลน้องกวิณท์และมักจะเห็นพาพอของทั้งสองครอบครัวออกไปทำกิจกรรมร่วมกันอยู่บ่อยครั้งการที่ขันเงินได้มาร่วมสังสรรค์กับทั้งสองครอบครัวแสดงให้เห็นว่ามิตรภาพของพวกเขานั้นเหนือกว่าความรักและยังคงยืนหยัดอยู่แม้เวลาจะผ่านไปนานแล้ว มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันชื่นชมความสัมพันธ์ อันดีระหว่างริต้าและกรณ์บ้างก็ชื่นชมในความเป็นเพื่อนที่ดีของขันเงินที่ยังคงดูแลทั้งสองครอบครัวบ้าง ก็แสดงความเห็นว่านี่คือตัวอย่างของการเลิกราอย่างสวยงามบางคานอยังแสดงความคิดเห็นว่าอาจเป็นไปได้ว่าขันเงินอาจจะกำลังพยายามใกล้ชิดกับน้องกวิณท์ เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองครอบครัว สรุป โมเมนต์อบอุ่นของขันเงินไทเทเนี่ยม ที่ได้เจอกับน้องกวิณท์แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่เหนือกว่าความรักแม้ว่าริต้าและกรณ์จะเลิกรากันไปแล้วแต่พวกเขาก็ยังคงดูแลกันและกันรวมถึงน้องกวิณท์เป็นตัวอย่างที่ดีของการเลิกราอย่างสวยงามและแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่ดีสามารถอยู่เหนือกาลเวลา